เมื่อครอบครัวไม่เข้าใจเรา ครอบครัวเป็นสถานที่แรกที่มนุษย์ได้เรียนรู้การใช้ชีวิต ได้รับความรัก ความห่วงใย และการปลูกฝังคุณค่า แต่ในขณะเดียวกัน ครอบครัวก็อาจเป็นแหล่งแห่งความไม่เข้าใจ ความกดดัน และความเจ็บปวดได้เช่นกัน โดยเฉพาะเมื่อความคิดความเชื่อ และประสบการณ์ของแต่ละคนในครอบครัวไม่ตรงกัน ความรักที่ตั้งใจมอบให้กัน อาจแปรเปลี่ยนเป็นความคาดหวังที่หนักอึ้ง จนกลายเป็นกำแพงขวางกั้นหัวใจ เมื่อครอบครัวไม่เข้าใจเรา ความรู้สึกที่เกิดขึ้นมักเต็มไปด้วยความโดดเดี่ยว เหมือนเราเป็นคนแปลกหน้าในบ้านของตนเอง เสียงของเราถูกละเลย ความคิดของเราไม่ได้รับการรับฟัง การตัดสินใจของเราถูกตั้งคำถามอยู่เสมอ สิ่งเหล่านี้บั่นทอนกำลังใจ และทำให้เรารู้สึกไร้ที่พึ่ง แม้จะอยู่ท่ามกลางคนที่เรารักที่สุดก็ตาม หากใจขาดสติ ความไม่เข้าใจในครอบครัวจะกลายเป็นรอยร้าวที่ลึกขึ้นเรื่อยๆ อาจระเบิดออกมาเป็นการโต้เถียงอย่างรุนแรง หรือหดหายกลายเป็นความเงียบที่เย็นชา ทั้งสองอย่างต่างทำลายสายใยความสัมพันธ์ เมื่อเป็นเช่นนี้ ความรักที่ควรจะเป็นกำลังใจ กลับกลายเป็นแผลลึกที่กัดกินใจอยู่ทุกวัน การเผชิญกับความไม่เข้าใจในครอบครัวอย่างมีสติ เริ่มจากการยอมรับว่า ความคิดของคนเราย่อมแตกต่างตามประสบการณ์ และมุมมองที่ได้รับมา พ่อแม่ที่เติบโตในยุคหนึ่ง อาจมีค่านิยมที่ต่างจากลูกที่เติบโตในอีกยุคหนึ่ง ความหวังดีที่พ่อแม่มอบให้ อาจแปรเปลี่ยนเป็นความกดดันโดยไม่รู้ตัว การที่ครอบครัวไม่เข้าใจเราจึงไม่ใช่เพราะพวกเขาไม่รัก แต่เพราะเขารักด้วยวิธีที่เขาเชื่อว่าดีที่สุด เพียงแต่วิธีนั้นอาจไม่เหมาะกับเราในเวลานี้ สติช่วยให้ใจไม่รีบโต้ตอบด้วยความโกรธ แต่หันมามองความจริงด้วยความสงบ เมื่อถูกตำหนิ ใจอาจรู้สึกถูกปฏิเสธ แต่ถ้าใช้สติเราจะเห็นว่าคำตำหนินั้นสะท้อนความกังวลและความห่วงใยของเขา แม้จะถูกสื่อสารออกมาในรูปแบบที่ทำให้เราเจ็บ แต่เบื้องหลังยังมีความรักซ่อนอยู่ เมื่อเห็นเช่นนี้ ใจจะอ่อนลง ไม่ใช่เพราะยอมจำนน แต่เพราะเข้าใจ การสื่อสารอย่างตรงไปตรงมาแต่ไม่ทำร้าย ก็เป็นอีกสิ่งที่สำคัญ หากครอบครัวไม่เข้าใจเรา แล้วเราเลือกที่จะเงียบ ความไม่เข้าใจนั้นก็จะคงอยู่ต่อไป และอาจหนักขึ้นเรื่อยๆ การพูดด้วยความจริงใจเช่นการบอกเล่าความรู้สึกของเราโดยไม่กล่าวโทษ จะช่วยให้ครอบครัวเริ่มเห็นโลกจากมุมมองของเรา เช่น เมื่อถูกพูดแบบนี้ รู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่า หรือสิ่งที่เลือกทำนี้อาจไม่เหมือนสิ่งที่คุณหวัง แต่เป็นสิ่งที่ทำให้มีความสุขจริงๆ การพูดด้วยความสงบและเมตตา จะเปิดประตูให้ครอบครัวรับฟัง มากกว่าการโต้กลับด้วยโกรธ แต่ก็ต้องยอมรับว่าไม่ใช่ทุกครั้งที่ครอบครัวจะเปลี่ยนความคิดหรือเข้าใจเราได้ในทันที บางครั้งแม้จะอธิบายอย่างอ่อนโยนแล้ว เขาก็ยังยึดถือในมุมมองของตนเองอยู่เหมือนเดิม ในกรณีเช่นนี้ สิ่งสำคัญคือการรักษาใจของเราเอง ไม่ให้ความไม่เข้าใจนั้น มาทำลายคุณค่าที่เรามี ต้องระลึกว่า การที่ครอบครัวไม่เข้าใจ ไม่ได้หมายความว่าเราผิดหรือไม่มีคุณค่า เพียงแต่พวกเขายังมองไม่เห็นในสิ่งที่เราเห็น สติทำให้เรารู้จักวางขอบเขตที่เหมาะสม หากการอยู่ใกล้ชิดเกินไปทำให้เกิดการปะทะบ่อยครั้ง การเว้นระยะห่างบ้างก็อาจเป็นสิ่งจำเป็น ไม่ใช่เพราะไม่รัก แต่เพราะต้องการรักษาความสัมพันธ์ให้ยืนยาว การอยู่ห่างกันอาจทำให้ทั้งสองฝ่าย มีเวลามองย้อนกลับมาและเรียนรู้ที่จะเข้าใจกันมากขึ้น ผลลัพธ์ของการเผชิญกับความไม่เข้าใจในครอบครัวอย่างมีสติ คือการที่ใจไม่ถูกกัดกร่อนด้วยความโกรธ ไม่ถูกทำลายด้วยความผิดหวัง แต่กลับเติบโตขึ้นด้วยความเข้าใจ ความรักที่แท้จริงในครอบครัว จึงไม่ใช่ความรักที่ไร้ข้อขัดแย้ง แต่คือความรักที่ยังคงอยู่ได้ แม้มีความต่าง และความต่างนั้นเองจึงกลายเป็นเครื่องฝึกใจ ให้เราเรียนรู้ความอดทน เมตตา และการยอมรับ ดังนั้นเมื่อครอบครัวไม่เข้าใจเรา สิ่งสำคัญไม่ใช่การพยายามเปลี่ยนเขาให้เป็นไปตามใจเราทันที แต่คือการรักษาใจตนเองให้มั่นคง มองเห็นความรักในรูปแบบที่อาจซ่อนอยู่ใต้ความคาดหวัง และคำตำหนิ และใช้สติเป็นสะพานเชื่อม ให้ความสัมพันธ์ยังคงอยู่ได้อย่างไม่ขาดสะบั้น แม้ไม่สมบูรณ์แบบ แต่ก็ยังอบอุ่นและเป็นที่พักพิงของใจได้เสมอ